สวัสดีครับวันนี้พบกับช่อง b&m channel นะครับวันนี้นะครับผมก็มี สินค้ามารีวิวกันอีกแล้วนะครับเพื่อนๆท่านผู้ชมวันนี้นะครับเป็นสวิตชิ่งนะครับตัวนี้นะครับ เป็นสวิตชิ่งขนาดเล็กสุดนะครับตัวนี้นะครับกำลังไฟอยู่ที่ 12 โวลต์นะครับขาออกนะครับขาเข้าก็220 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่ครับ ขนาดเล็กนะครับเนี่ยประมาณ 1 คืบนะครับประมาณ เกือบคืบหนึ่งนะครับนี่ครับ นี่ครับด้านหลังก็จะมีช่องบอกนะครับLN นะครับแล้วก็สายกราวนะครับแล้วก็โวลต์บวกลบนะครับออกเป็น DC นะครับเป็นไฟ DC เข้าเป็น AC นะครับ ก็วิธีการต่อก็ง่ายๆนะครับเดี๋ยวมาต่อกันเลยนะครับ ก่อนจะต่อนะครับเดี๋ยวบอกก่อนนะครับตัวนี้นะครับเป็น ขนาด 12 โวลต์นะครับ ตัวนี้นะครับ 5 แอมป์นะครับตัวนี้นะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ 5 แอมป์60 วัตต์นะครับตัวนี้นะครับก็เป็นตัวเล็กสุดนะครับใน ร้านที่ผมได้ซื้อมานะครับเดี๋ยวมาต่อกันนะครับLN นะครับก็คือสายไฟบ้านนะครับ เอามาต่อกันนะครับ ตรงนี้นะครับไม่ต้องดูเยอะนะครับเพื่อนๆก็ ต่อสายกันได้อยู่แล้วนะครับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะทดลองกับเจ้าเครื่องเล่น CD ตัวนี้นะครับเป็นของรถยนต์นะครับนี่ครับจะลองดูนะครับว่าสามารถใช้งานได้ไหมนะครับต่อไปนะครับก็ ต่อสายไฟนะครับที่จะนำไปใช้ได้เลยนะครับบวกลบนะครับ ฝั่งฝาสุดนะครับ ฝาสุดจะเป็นขั้วบวกนะครับแล้วก็ฝั่งซ้ายตรงนี้นะครับจะเป็นขั้วลบนะครับ ก็จะมีบอกนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ ว่าจะต่อผิดนะครับก็ต่อตามนี้ได้เลยนะครับเพื่อนๆ ต่อเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวไปทดลองเสียบปลั๊กกันดูนะครับว่า เครื่องเล่นจะติดไหมนะครับใช้งานได้ไหมนะครับนี่ เดี๋ยวราคาขึ้นในอีกทีหนึ่งนะครับจากแอป Shopee นะครับตัวนี้นะครับ ครับก็ได้เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเครื่องเล่นจะติดไหมนะครับ นี่ครับติดแล้วนะครับเพื่อนๆ นี่ครับ เครื่องเล่นติดแล้วนะครับสามารถใช้งานได้นะครับเพื่อนๆนี่ครับ ขนาดเล็กสุดนะครับตัวนี้นะครับ เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ไปกดสั่งซื้อกดดูกันได้นะครับในร้านเขามีหลายขนาดนะครับตัวนี้นะครับก็ผลิตจากจีนนะครับ ก็ใช้งานได้นะครับนี่ครับ ก็มีหลายขนาดนะครับเพื่อนๆไปดูกันได้นะครับยังไงก็ฝากกดไลค์นะครับกด Subscribe ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ นี่ครับเผื่อว่าเพื่อนๆที่กำลังมองหานะครับจะนำไปต่อกับ เครื่องเสียงนะครับหรือว่าเครื่องเล่นต่างๆนะครับที่ใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับ ก็ฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ